ผมเห็นหลายบ้านเนี่ยเขาใช้บริษัท Interior Designer ในการออกแบบตกแต่งภายในอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็มีหลายบ้านเหมือนกันที่รู้สึกว่าอยากจะประหยัดงบตรงเนี้ยถามพี่เบนซ์นิดนึงมันแบบจำเป็นไหมหรือมันสิ้นเปลืองยังไงพี่เบนซ์คิดยังไงให้ตรงเนี้ย
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการคู่หูคู่ซี้กูรูเรื่องบ้านรายการที่จะรวบรวมสาระความรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านครับ
เออ
และวันนี้ฮะอยู่กับผมครับปอนฮะ
บีเบนซ์ครับผมเออ
นี่นะครับเราสองคนเนี่ยก็จะพาไปชมบ้านหลังนี้แหละฮะ
ใช่
โอ้โหแล้วพี่เบนซ์ทำไมบ้านหลังนี้ใหญ่มากเลยอะ
ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านหรูย่านฝั่งธน
ครับ
ของครอบครัวพัฒนานิผล
อือหือ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยขนาดสี่ไร่และพื้นที่ใช้สอยของบ้านขนาด
สี่ไร่
หนึ่งพันสามร้อย ตารางเมตร
หนึ่งพันสามร้อย ตารางเมตร
ใช่
โหใหญ่มากเลยนะคือแบบมันใหญ่มากจริง
อยากไปดูไหมล่ะ
อยากไปดูอ่ะเข้าไปข้างในหน่อยไหมโอ้โหไปโอ้โหพี่เบนซ์บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้
ไปสิ ครับ เออ
อยากจะรู้ดิ หนึ่งพันสามร้อย ตารางเมตรเนี่ย
อ่า
ราคาจะสักเท่าไหร่กันเชียว
ผู้ชมบ้านหลังนี้เนี่ยราคาสามสิบสองล้านบาท
สามสิบสองล้าน
ใช่ซึ่งสร้างโดยแลนดี้แกรนด์ศูนย์รับสร้างบ้านหรูราคาคุ้มค่าบริการพรีเมียมครบวงจรในเครือของแลนดี้โฮมศูนย์รับสร้างบ้านอันดับหนึ่งครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยราคาสามสิบสองล้านนี่คือเฉพาะค่าก่อสร้างไม่รวมตกแต่งภายใน
ครับ อืม เออ อ่าตกแต่งภายในก็แยกไป
ถูกต้อง
ครับ
คุณอยากไปดูไหมล่ะ
อยากไปดูดิ
เฮ้ยเข้าได้เลย
อูพี่ทำตัวเหมือนเจ้าของบ้านนะ
ใช่ไง
พี่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านบอกว่าทำตัวตามสบายคิดซะว่าเป็นบ้านตัวเอง
เอาเหรอ เอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูเลยเพราะคุณบอกว่าเจ้าของบ้านทำตัวสบาย
ได้เลยคุณเดินเลย
เอ้าไปฮะคุณผู้ชมตามผมมาเลยโอ้โห นี่ไงฮะคุณเบนซ์ครับโอ้โห
ครับ
บ้านยังใหญ่ นี่คือโซนโถงกลางถูกป่ะ
ใช่
ใหญ่มากแล้วแบบโปร่งมาก
แล้วด้านบนนี่คือมี chandelier อ่า
เฮ้ย chandelier
ใช่สวยงาม
เฮ้ยสวยจริง
อ่า
คือเห็นแค่โถงเนี่ยอยากดูห้องแล้วดิ
ใช่ต้องบอกว่าโถงกลางยังไม่พอ
ทำไมฮะ
ผมมีห้องถัดไปอยากจะเสนอคุณปอแล้วก็อยากจะเสนอคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับแหมอยากจะรู้ว่าคุณเบนซ์เขาจะพาไปห้องไหนอ้าวคุณพาไปเลย
เดี๋ยวผมพาคุณไป
แหมทำตัวเหมือนเจ้าของบ้านอีกแล้ว
ครับ มาที่ห้องแรกสุดของเราครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหคุณเบนซ์ฮะนี่มันห้องอะไรครับเนี่ย
นี่คือห้องสำหรับชายหนุ่มครับ
เฮ้ยชายหนุ่มอย่างเราๆเนี่ยนะ
อ่า ใช่มีชื่อเรียกด้วยนะ
มีชื่อว่า
ชื่อว่าห้อง cigar room หรือว่าห้อง bar room นั่นเอง
มันเป็นห้องที่สามารถเอาเพื่อนมาปาร์ตี้ได้ปะ
สังสรรค์ได้ใช่
ใช่ปะดูทรงๆแล้วแบบสังสรรค์ปาร์ตี้หนักๆได้เลยนะ
<laughs> ใช่
ถ้าเกิดว่าอยากจะแต่งสไตล์เนี้ยผมว่า
อืม
เท่เลยอะถ้าบ้านไหนมีทรงนี้นะโอ้โห
ใช่ อืม นั่งเป็นบาร์เพื่อนมาแล้วนั่งคุยกันสบาย
อ่า
แต่ผมมีอีกห้องหนึ่งครับเป็นห้องที่สอง
เป็นห้องที่สอง
ใช่
ห้องอะไรอะ
เชิญครับห้องรับประทานอาหารครับ
โอ้โหห้องนี้นี่คือมีทุกบ้านอยู่แล้ว
มีทุกบ้าน
เนี่ยพูดแล้วก็หิวนะฮะพาไปดูหน่อย
แต่บ้านหลังนี้พิเศษกว่า
เอ้าพิเศษยังไงต้องตามไปดูฮะคุณเบนซ์นี่คือที่พี่บอกว่าจะพามาห้องรับประทานอาหาร
เออ ใช่
ต้องผ่านโซนนี้ก่อน
ถูกต้องครับ
อันนี้คือโซนอะไรอ่ะ
นี่คือโซนครัวยุโรป
ครัวยุโรป
แต่เมื่อกี้เนี่ยฝั่งนู้นจะเป็นครัวไทย
อ๋อที่เราเดินผ่านมา
ใช่ครัวไทยนี่คือจะแยกออกจากตัวบ้านเลยเพื่อที่ว่ากลิ่นเวลาทำอาหารเนี่ยจะไม่รบกวนเราทางเดินของคุณแม่บ้านเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็จะมีจัดไว้เป็นสัดส่วนด้วยเรียกได้ว่าไม่มีแบบรบกวนสมาชิกในบ้านเวลารับประทานอาหาร
อ๋อ โอเค นะคือเอาง่ายๆคุณผู้ชมฮะคือโซนนี้จะเป็นโซนที่แบบแยกออกมาอย่างชัดเจน
นะครับ ครับ ถูกต้อง
นอกจากครัวไทยครัวยุโรปแล้วพี่เบนซ์โซนนู้นโซนอะไรอ่ะ
โซนต่อไปอันนี้โซนสำคัญครับ
อันนี้สำคัญเลยใช่ไหม
ถัดจากครัวยุโรปมาตรงนี้เป็น
ทำไมฮะ
โซนของห้องรับประทานอาหาร
ที่ทุกบ้านต้องมีนี่โอ้โห
ต้องมี แล้วใหญ่ด้วยเห็นไหม
ใหญ่มากคุณผู้ชมต้องเอาแบบใหญ่ๆไปเลย
ใหญ่ๆเลยที่นั่งสิบที่เลย
อ๋อนี่คือนั่งได้สิบที่เลยเหรอโอ้โหถ้าเกิดว่ามีครอบครัวใหญ่ก็สบาย
ใช่ สบาย
หรือจะพาเพื่อนมาก็ได้เหมือนกัน
ก็สบายแล้วคุณมองดูข้างบน
นี่ไง ทำไมฮะ
นี่
โอ้โหนี่เขาบอกว่าเป็นโคมไฟของชวาลอฟสกี้เลย
ใช่สองข้างฝั่งหัวโต๊ะท้ายโต๊ะ
อือหือนี่คือนั่งแล้วฟินเลยนะ
สุดยอด ใช่
คือมันมันเพิ่มความ luxury ไปในตัวด้วย
ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะแต่งแบบนี้เนี่ยก็สามารถจัดการได้เลยแต่งตามได้เลย
ฮะ ได้เลย แต่ถัดจากห้อง dining room ตรงนี้ครับปอน
เป็นอะไรอ่ะ
ถัดไปเป็นห้องของห้อง Family Room ครับ
อ๋อ
คุณผู้ชมฮะห้องนี้คือห้อง Family Room ครับ
โอ้โหนี่คือที่พี่บอกนะ
ใช่
ใหญ่ๆเลยไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าได้เห็นโซนข้างในห้องนี่คือใหญ่มาก
ถูกต้องห้องนี้เนี่ยเราแยกโซนจากห้อง
ยังไง
Dining Room ข้างหลัง
ยังไง
แยกออกเป็นสัดส่วนได้
ไม่เห็นแยกตรงไหนแล้วก็เชื่อมต่อกัน
นี่ไงฮะเรามีประตูปิด
อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่คุณผู้ชมจะเห็นว่าปิดได้แยกเป็นสัดส่วนอย่างนี้
โอ้โห อ๋อก็คือแยกชัดเจนเลย
แบ่งกันแล้ว
อ่า
คุณก็จะมายืนยิ้มตรงนี้
เอาทำไมอ่ะ
คุณก็ปิดฝั่งนู้นด้วย
อ๋อได้ครับท่านครับโอ้โหแม่นี่เอาก็จะแยกโซนโถงกลางกับตรงนี้ด้วย
แม่ ใช่
อ่า
นี่คือพอปิดปุ๊บก็จะกลายเป็นเหมือนห้องส่วนตัวของครอบครัว
คือ private เลย
สมมุติว่ามีเวลามีเพื่อนๆคุณพ่อเพื่อนๆคุณแม่มา
อ่า ครับ
เราอยากจะแยกโซน
อ่า
เราก็อยู่ในห้อง Family Room ห้องนี้
สบายสบายเลย
สบายเลยครับ
แล้วคือห้องเนี่ยกว้างมากนะฮะมันให้ความรู้สึกแบบโปร่งสบาย
ถูกต้องถูกต้อง
นะคุณเชิญนั่งครับ
ครับผม
แหมเราเดินกันมารอบบ้านบ้านใหญ่มาก
เออ
เดินมาก็แหมนั่งพักสบายในห้อง living ที่โอ้เป็นห้อง private ของ Family เลยโอ้โหคุณเบนซ์ถามนิดนึงดิ
อ่ะ
คือผมสงสัยมานานแล้ว
ครับ
ผมเห็นหลายบ้านเนี่ยเขาใช้บริษัท Interior Designer ในการออกแบบตกแต่งภายในอย่างเงี้ยแต่ก็มีหลายบ้านเหมือนกัน
อืม อืม
ที่รู้สึกว่าอยากจะประหยัดงบตรงนี้
ครับ
แล้วก็จับนู่นจับนี่มาแต่งเอง
อืม
ถามพี่เบนซ์นิดนึง มันแบบจำเป็นไหมหรือมันสิ้นเปลืองยังไงพี่เบนซ์คิดยังไงให้ตรงเนี้ย
อ่า คำถามนี้ต้องว่าเป็นคำถามที่ดีมาก
เออ
เออ
เพราะว่า
และหลายๆคนเนี่ยก็ถามคำถามนี้กันมาเยอะมาก
เออจริงผมเห็นคนแบบสงสัยกันเยอะเฮ้ยสรุปมันจำเป็นไหม
เออ
Interior Designer หรือว่ามันสิ้นเปลืองกันแน่
อ่า อ่าต้องบอกปอนงี้ฮะว่า
ยังไงฮะ
งานตกแต่งภายในเนี่ยเป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากอ่าเราต้องอาศัยศาสตร์แล้วก็ศิลป์ครับในการสร้างสรรค์พื้นที่บ้านเนี่ยให้ออกมาดูมีรสนิยมแล้วก็ตรงกับความต้องการของเจ้าของบ้านมากที่สุด
อืม ครับ คือถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการแบบไหนมีรสนิยมแบบไหน
อ่า
ก็ต้องตามนั้นเลยถูกป่ะ
ใช่ คือพอเราต้องการศาสตร์และศิลป์เนี่ย
ครับ
หนึ่งคือเราต้องมีความรู้ของในด้านศิลปะ
อ๋อ
อ่า
นี่หัวศิลป์หัวศิลป์เออ
หัวศิลป์ มีศิลปะแล้วตกแต่งออกมาก็จะดูกลมกลืนเหมือนห้องห้องนี้
อ๋อ คือถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีความเป็นหัวศิลป์เนี่ย
อ่า
สมมุติว่าแต่งโซนห้องครัวเป็นแบบนึง
อ่า
พอแต่งห้อง living เป็นอีกแบบนึงมันก็จะดูไม่เข้ากันถูกป่ะอ่าโอเค
อ่าใช่ ทีนี้แค่ศิลป์ก็ไม่พอ
ครับ
เราต้องรู้หลักจัดวางพื้นที่ไปจนถึงหลักการออกแบบให้เป็นไปตามมาตรฐาน
อืม
Human Scale ด้วย
โอ้โหอันนี้สำคัญเลยคุณผู้ชม
เรียกว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในห้อง
อืม
เราก็ต้องอยู่แล้วสะดวกสบาย
อ่า
แล้วก็สวยงาม
นี่ไงนะฮะทั้งเรื่องของงานศิลป์
อ่า ถูกต้อง
เรื่องของ Human Scale
ครับ
อันนี้สำคัญ
คือการจะตกแต่งห้องเนี่ยเราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญอย่างดีไซเนอร์
เออ ครับ
เข้ามาเหมือนกับการสานต่อความรู้สึกเรา
อ่า
เพื่อให้ห้องเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบแล้วก็เหมาะสมสวยงามที่สุด
นี่สมมุติว่าผมบอกพี่เอ็นแบบนี้สมมติว่าผมอยากได้แต่งบ้านแบบสไตล์
ครับ
loft เงี้ย
ครับ
แล้วแต่ว่าผมเนี่ยทำไม่เป็นไม่รู้ว่าจะแต่งยังไง
อ่า
ก็ต้องใช้ดีไซเนอร์
ต้องบอกว่ามัณฑนากรที่ดีเนี่ยต้องทำความเข้าใจของเจ้าของบ้านในทุกมิติดังนั้นดีไซเนอร์คุยกับปอนแล้วต้องการ
อ่า อ่า อ่าผมอยากได้
ปอนต้อง
loft อ่ะ
อ่าอยากได้ loft
อ่าคุณก็ต้องแต่งแบบ loft ให้ผมถูกไหมอ่าแต่ว่าต้องคุยกัน
แบบ loft ใช่ ต้องคุยกัน
ตามความต้องการของผมถูกไหม
อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลย
คือ
คือคุณก็ต้องหาคนที่ชอบแต่งสไตล์ loft หรือมีความรู้ด้านนี้
อืม นี่ไง
เพราะแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ไม่เหมือนกันถ้าถามว่าจำเป็นหรือสิ้นเปลืองในการที่ให้ Interior Design เข้ามาเนี่ยอยากจะบอกว่าบ้านที่มีการตกแต่งที่ดีมีเฟอร์นิเจอร์ใช้งานที่สะดวก
อืม ครับ อืม
จัดวางได้แบบถูกใจคนใช้งาน
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ความเป็นอยู่ของผู้อาศัยเนี่ยดียิ่งขึ้น
ครับ
แล้วเวลาเราจัดวางศิลปะเนี่ยถูกไหม
อืม
งานศิลปะที่มีในห้องเนี่ยก็จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจแล้วก็เกิดพลังบวกให้กับผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน
โอ้โห คุณฮะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ทั้งบ้านเนี่ยคือเกิดพลังบวกเลยนะ
ถูก
นี่เหมือนได้มานั่งฟังไลฟ์โค้ชระดับประเทศเลยนะเนี่ย
พลังบวกมาจากการตกแต่งห้อง
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
อ๋อแล้วแล้วโอเค
เราเป็นกูรูเรื่องบ้านนะ
<laughs> ครับ
ต้องบอกพี่แบบนี้คือเราคุยกันเรื่อง Interior Design เนี่ย
ครับ
มาสักพักแล้วแต่ประเด็นคือว่าผมไม่รู้เลยว่าการที่จะต้องเตรียมจ้าง
อืม
Interior Designer เนี่ย
อ่า
มันต้องเตรียมตัวยังไง
ขั้นตอนการเตรียมตัว
เออ
ง่ายๆเลยครับ
ยังไงฮะ
ทำความเข้าใจตัวเองก่อนกับสมาชิกในบ้าน
เออ
ทำความเข้าใจผู้อยู่ก่อนว่าเราต้องการสไตล์ไหน
อืม
อ่าถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้วเราไปหาภาพมาก็ได้เอาภาพมาให้
นี่ไง
Interior Design ดู
อ๋อเหมือนไปหา ref มาว่าเฮ้ย reference แบบนี้ฮะ
ต้องการแบบนี้ครับ
ทำได้ไหม
อ่าเขาก็จะทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น
อะไรอย่างงี้ ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นช่วงของการเลือกจ้าง Interior Designer ละ
อ่าคือการเลือกจ้างเลย
ใช่
เราก็ต้องเลือกยังไงอะทีเนี้ยคืออย่างเพื่อนผมอะ
อ่ะ
อยากจะแต่งบ้านใหม่แต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยจะไปเลือกบริษัทไหนดีเลือกบริษัทไม่ถูกจะเลือกแบบไหนเลือกยังไงดีอะ
อ่ะ ครับ วิธีการเลือกเนี่ยอันดับแรกเลยคือ
ยังไง
คำนึงถึงความน่าเชื่อถือก่อน
อ่า
ครับมีข้อมูลที่ชัดเจน
ครับ
บริษัทเนี่ยมีความมั่นคงไหม
อืม
ยุคนี้ง่ายๆ
ยังไง
เราดูจากอินเทอร์เน็ต
เอาคือ search ชื่อเลย
ใช่ search ชื่อหรือไปดูในโปรไฟล์
อ่า นี่
เว็บไซต์ Facebook อันนี้แล้วแต่ดูว่ากระบวนการที่เขาทำเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนไหม
ครับ
อ่าต่อมาก็ดูสไตล์ดูรูปแบบของเขา
อืม
ว่าตรงกับเราของเราหรือเปล่า
อ่า
เออ
เพราะฉะนั้นโปรไฟล์ของแต่ละบริษัทก็คือสำคัญ
ถูกต้อง
ถูกป่ะ
ใช่
ต้องมีความน่าเชื่อถือด้วย
ถูกต้อง
อ่า
อ่าดังนั้นเวลาเราทำความเข้าใจสไตล์ที่เราอยากได้แล้ว
ครับ
เราก็ต้องรู้ว่า Interior Designer เนี่ยเขาก็มีสไตล์ของเขา
อืม อืม
บางท่านก็แบบชอบออกแบบสไตล์คลาสสิก
นี่ไง
อ่ะบางท่าน modern
เออ
หรืออย่างเราชอบ loft
loft เลยฮะ
เราก็ต้องไปหาท่านที่ชอบออกแบบสไตล์ loft
อืม
อ่าปกติแล้วบริษัท interior เนี่ยจะมีราคาค่าบริการต่อตารางเมตรเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
อ่า
อ่า ก่อนที่เราตัดสินใจเลือกเนี่ยเราต้องดูงบประมาณของเราก่อน
อืม
แต่ที่สำคัญคือ
คือ
เราไม่ต้องเลือกเฉพาะที่ราคาถูกอย่างเดียวนะ
อ่า
อ่าให้เราเลือกราคาค่าบริการที่เหมาะสมตามมาตรฐาน
อืม
เอาที่เหมาะสมดีกว่าไม่ต้องถูกอย่างเดียว
ครับ
ถ้ามีงบจำกัดเนี่ยให้เราดูงบประมาณของเราเทียบกับราคาค่าออกแบบตกแต่งภายใน
อืม อื
อ่า
มคือจริงๆแล้วแต่ละบริษัทก็จะมีราคาที่ต่างกันถูกไหมอันนี้ก็ต้องเทียบนิดนึงว่าเออราคาเราได้ได้กับบริษัทไหน
ถูกต้อง ใช่ ใช่
อ่าก็ลองเทียบดู
ทีนี้เราก็ลองเทียบดูว่าหลายๆเจ้าเนี่ยราคาเป็นยังไงถ้าถูกเกินไปผลงานก็อาจจะไม่ตอบโจทย์
ครับ อืม อืม
อ่าทีนี้งาน interior ส่วนแรกเนี่ยเป็นค่าออกแบบราคาต่อตารางเมตรจากนั้นถ้าเราโอเคกับแบบแล้วครับก็ให้ interior เนี่ยถอด
อืม
บี โอ คิว ค่าใช้จ่ายต่างๆให้ผู้รับเหมาเนี่ยทำงาน
อืม
built-in อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เออ
คือเราก็จะได้เห็นภาพด้วยว่าค่าใช้จ่ายแต่ละส่วนเนี่ยมันเท่าไหร่เท่าไหร่ถูกไหมไอ้ตรงนี้เท่านี้เท่านี้เขาถอด
ครับ อืม
บี โอ คิว ออกมาเลย
ถูกต้อง
ถูกไหม
ทีนี้ถ้าอยากให้ง่ายกว่านั้นอันนี้ง่ายเลยครับตั้งแต่แรกเนี่ยเราสามารถเลือกใช้บริการแบบ
อ่ะ ยังไง
turnkey
อ๋อ
ครบวงจรนะ
ยังไงฮะ
รับออกแบบด้วยตกแต่งภายในด้วยไปพร้อมกันได้เลย
อ่ะ อืม อืมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะได้แบบครบวงจร
ใช่
ก็เอาแบบ turnkey ไป
ได้เลย
เลือกใช้บริษัทแบบ turnkey คือสามารถที่จะออกแบบได้ด้วยแล้วก็ตกแต่งทุกอย่างเสร็จสรรพครบเลย
ครับ ครบเลยเราสามารถเลือกได้ว่าจะ
อ่ะ
built-in อย่างเดียวก็ได้หรือจะเลือกเฟอร์นิเจอร์กับ
อืม
interior ให้จัดหามาให้ด้วยเลยก็ได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ อันนี้ก็คือได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
โอ้โหเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมต้องตัดสินใจดีนะแล้วก็เลือกบริษัทให้ดี
ถูกต้อง
ว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกบริษัทนี้แล้วคุณมีงบเท่านี้โอเคไหมกับราคานี้เฮ้ยแสดงว่าผมว่าทำแบบ
ครับ
turnkey ก็คือ สบายนะคือคือมันครบจบเลยไม่ต้องยุ่งยากนะฮะเพราะผมนี่แบบไม่ชอบอะไรที่แบบยุ่งยากอะคุณเออในอย่างเราเราอย่างเงี้ยถือว่าจะมายุ่งยากอะไรคือ
ใช่ ถูก ครับ นะ
turnkey ไปเลยจบเลย
จบเลย
โอ้โห ผมถามแบบนี้ว่าบ้านที่เรานั่งอยู่เนี้ย
ครับ
สวยหรู luxury ขนาดเนี้ย
อ่า
interior มายังไงเนี่ย
เล่าก่อนว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างบ้านกับแลนดี้แกรนด์ครับซึ่งเป็นศูนย์รับสร้างบ้านหรูครบวงจรนะ
ยังไง นี่ไง โอ้อ๋อแลนดี้แกรนด์
ใช่
โอ้โหแบรนด์นี้ดังมาก
คือต้องบอกว่าแลนดี้แกรนด์เนี่ยเขาจะดูแลตั้งแต่การออกแบบบ้าน
ครับ
สำรวจที่ดิน
อืม
ก่อสร้างบ้าน
อืม
ไปจนถึงการตกแต่งพร้อมเข้าอยู่เลย
โอ้โห
ครบเลยเห็นไหม
นี่คือขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกต้อง
แล้วแลนดี้แกรนด์เนี่ยเขามี interior อยู่ในทีมด้วยเลยป่ะหรือว่า
คือแลนดี้แกรนด์เนี่ยเขาจะมีเป็น partner interior design คุณภาพแบบบริการให้เราเสร็จสรรพเลย
อ่ะ อืม
อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีค่าบริการแฝงด้วย
อ๋อคือบางคนเนี่ยอาจจะ กังวลเรื่องของค่าบริการตรงนี้
อืมไม่มี
อันนี้คือไม่มีเลย
ไม่มีเลยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าจะหาบริษัท
อ่า ครับ
interior ที่น่าเชื่อถือได้ไหมเพราะแลนดี้แกรนด์เนี่ย
อืม
co กับบริษัท interior ชั้นนำที่มีความมั่นคงน่าเชื่อถือมีการวางแผนทำงานชัดเจนร่วมกับทีมก่อสร้าง
อืม อ๋อ ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าการตกแต่งบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆ
นี่ไง โอ้โห คุณผู้ชมฟังก็น่าจะแบบเคลิ้มตามนะฮะเพราะต้องลองต้องลองมาคุยดูจริงๆนะครับ
อืม ใช่ ใช่
แต่ละคนผมเชื่อว่ามีมีสไตล์การแต่งบ้านที่ต่างกันแต่ว่า
ใช่
แลนดี้แกรนด์ เนี่ยเขา co กับหลายบริษัท เพราะฉะนั้นมันตรงกับความต้องการของคุณแน่นอน
ครับ คือบางคนคิดภาพว่าการทำบ้านเนี่ยจะต้องยาก
อืม
มาคุยกับแลนดี้แกรนด์เนี่ยก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างเราเตรียมไว้เสร็จสรรพแล้วมี
ครับ
partner อะไรให้พร้อม
อืม ทีนี้พี่เว้นผมอยากรู้ว่าแลนดี้แกรนด์กับทาง Interior ที่เขา co ไว้เนี่ยเขาวางแผนเขาทำงานกันยังไงพี่
ครับ อ่าหลักๆแล้วเนี่ย interior จะมีการประชุมวางแผน
ครับ
ร่วมกับบริษัทรับสร้างบ้านกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืม
เพื่อจัดเตรียมพื้นที่ให้อย่างเหมาะสมครับขั้นตอนแรกคือก็ต้องรีบสรุปกับเจ้าของบ้าน
อืม
ในส่วนที่การตกแต่งภายในเนี่ยอาจจะกระทบกับโครงสร้างบ้าน
อ่า
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่เลยก็คือเราต้องรีบสรุปแบบเพื่อแจ้งต่อแลนดี้แกรนด์
เออไม่ได้ ครับ
ตั้งแต่ก่อนลงมือสร้างบ้าน
อื
อืม
ม
แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นส่วนที่ไม่กระทบกับโครงสร้างบ้านอู้อันนี้ก็จะยืดหยุ่นเลย
ยังไงฮะ
ยืดหยุ่นก็คือเราสามารถที่จะออกแบบรายละเอียดหรือว่าแก้ไขรายละเอียด interior เนี่ยเพิ่มได้หลังจากสร้างบ้านเสร็จ
อืม ครับ คือเอาง่ายๆก็คือทางลูกค้าเองลูกบ้านเนี่ยก็ต้องคุยกับทางบริษัทและทางแลนดี้แกรนด์ให้ให้ครบว่าสรุปแล้วเออจะต้องจ้าง
ครับ ใช่
interior ในรูปแบบไหนจะต้องทำงานกันยังไงเขาก็จะไปคุยกันเอง
อ่า ใช่ คุยกันเองดูว่าตรงไหนกระทบไม่กระทบแล้วก็ต่อเนื่องกันไปจากนั้น
ถูกไหม อืม ครับผมทุกอย่างต้องชัดเจน
ครับ ถูกครับ
ไม่แล้วเอาจริงนะพี่เบนซ์
อ่ะ
คือผมอะสนใจในส่วนนี้อยู่เพราะอะไรรู้ป่ะอย่างที่บอกเพื่อนผมอะ
ครับ อืม
ที่บอกว่ากำลังจะสร้างบ้านอะไรเงี้ย
อืม
คือเขาก็มีการดีลกับ interior ไว้แล้วทีเนี้ยไปส่งงาน interior ช้า
อ๋อ
มันก็เลยคือต้องรอกันไปกันมากันไปกันมาอย่างเงี้ยพี่
อืมคือเราต้องนัดส่งกันเป็นแบบงวดๆอ่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลย
อ่า ยังไงพี่ อ่ะ
ถ้าปอนต้องการวางท่อประปา
ครับ
เครื่องซักผ้าซิงค์ล้างจาน
อืม อืม
งานที่เกี่ยวข้องกับแนวท่อประปาระยะสุขภัณฑ์ต้องแจ้งตอนก่อนกำลังจัดเทพื้นเท่านั้นอ่าต้องแจ้งก่อนตรงนี้โดยจะต้องส่งแบบให้ตอนงานโครงสร้างเสร็จแล้วแล้วก็ก่อนที่เราจะเทพื้นขึ้นมาอ่าเพราะว่าถ้าเทพื้นแล้วมันปรับไม่ได้แล้ว
อ๋อ อ๋ออันนี้คือต้องคุยให้ละเอียดชัดเจนนะพวกรายละเอียดต่างๆเล็กๆยิบยิบย่อยๆเนี่ย
อ่า ใช่ ใช่
ถูกป่ะ
อันถัดมาครับในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนประตูต้องส่งแบบประตูวงกบต้องทำตอนงานเทพื้นเสร็จแล้วและหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องส่งแบบตำแหน่งไฟฟ้าสวิตช์ปลั๊กดวงโคมตำแหน่งแอร์ตอนงวดงานที่มุงหลังคาเพราะว่าถ้าส่งหลังจากนั้นก็แก้ไขไม่ทันแล้ว
อืม ก็คือไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละอืม
คือเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเราไปคุยหลังจากที่เขาทำไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้มันต้องรื้อใหม่หมดเลยถูกป่ะ
ใช่มันต้องคุยกันก่อนหน้านั้นอ่างวดงวดไปครับ
อ่า อืม
และแบบสุดท้ายนะครับที่ Interior Designer จะต้องส่งแบบก็คือพวกฝ้าเพดาน
ครับ
ผนัง ไม้บันไดราวบันได
อืม
วอลเปเปอร์ แล้วก็งานบิวตู้ต่างๆ ต้องส่งแบบให้กับบริษัทรับสร้างบ้าน ตอนงานก่ออิฐฉาบปูนเท่านั้น
อ่า
อ่า
เนี่ยนะฮะคือความสำคัญของการจ้าง interior นั่นแหละครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องของ interior นะครับแต่ว่าทีนี้พี่เบนซ์นี่พี่นั่งมานานแล้วนะ
ครับ อ่า ก็พร้อมกันเนี่ย
เออก็เนี่ยแหละพาผมไปดูโซนอื่นบ้างดิ
เดี๋ยวพาไปดูโซนสำคัญ
โซนไหนอะ
โซนหน้าบ้าน
หน้าบ้านอ้าวพาไปดูหน่อยดิ
ไปดิ
ไปเห็นไหมพี่เบนซ์
อ่า
คือนอกจากการออกแบบบ้านมันจะต้องโดนใจแล้ว
ครับ
interior ข้างในก็คือสำคัญการออกแบบการตกแต่งภายในอย่างที่พี่บอกฮวงเจิงฮวงจุ้ยสำคัญมาก
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น interior นี่คือสำคัญมากคุณผู้ชมฮะแต่ว่า
ใช่ และด้านนอกตรงนี้ครับ
ยังไงฮะ
คุณปอนเห็นไหมฮะสระว่ายน้ำถึงแล้ว
โอ้โห สระในฝันของผม
จริงป่ะ
จริงอยากมีบ้านที่แบบมีสระอย่างเงี้ย
คุณอยาก เฮ้ย
จริง
ผมพาคุณมาดูเล็บแล้ว
เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบอยากจะสร้างบ้านที่มีสระว่ายน้ำเนี่ยโอ้โหนี่คือ reference ชั้นดีเลยนะ
ถูกต้องครับ
ครับเอาคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะ
อ่ะ
คือเราพาเดินชมรอบบ้านราคาเท่าไหร่นะ
สามสิบสองล้าน เอ
นี่
อ
ราคาเท่าไหร่นะ
สามสิบสองล้าน อันนี้คือไม่รวมตกแต่งภายในนะ
อ่า
เฉพาะโครงสร้างบ้าน
เฉพาะโครงสร้างนี่คือสามสิบสองล้าน
ถูกต้องครับ
ผมกะเลยผมกะสร้างแล้ว
อ่า
สามสิบสองล้าน
อ่า
แต่ตอนนี้สองร้อยเอามาก่อน
สองร้อยเหรอ
เอามายืมหน่อยโอ้มีด้วยเหรอโอ้โหถ้าถ้าคุณมีนี่คือจะโอ้โห
ไม่มีไงไม่มีไง <laughs> ไม่มีไม่เตรียมมา
สุดนะ เอ้าคุณผู้ชมฮะยังไงก็ฝากติดตามเราไว้ด้วยนะครับ
โอเค ใช่ครับ ก็คลิปนี้จบแล้วครับพวกเราก็คู่หูคู่ซี้กูรูเรื่องบ้าน
ครับ ครับผม
ยังไงก็ลาไปก่อนวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วย
ถูกต้องนะฮะก็ติดตามไว้นะเพราะว่า
เออ
อี พี หน้าเราจะพาไปชมบ้านหลังไหน
ครับ เออ
ความยิ่งใหญ่ความอลังการจะขนาดไหนต้องติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมฮะปอนและก็พี่เบนซ์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ